เช้าวันนี้อากาศดีๆ ที่สะพานข้ามแม่น้ำวังบ้านแป้นโป่งชัย ตำบลบ้านสา อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง ซึ่งขณะนี้มีหมอกลงเต็ม ดูแล้วเป็นบรรยากาศที่ชุ่มเย็น ชุ่มเย็น ชุ่มเย็น ชุ่มชื่น มองไปในแม่น้ำก็เห็นหมอกเต็มเลย แม่น้ำวัง แม่น้ำวัง ด้านนู้นตรงไปนู้นเป็นเขื่อนกิ่วลม มาทางเหนือนี่เป็นวัดโป่งชัย วัดโป่งชัยมองไปนู้น ทุกครั้งก็จะมองเห็นเป็นทิวสวยงาม อันนี้ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่ง เป็นทิวสวยงามเหมือนกัน ทิวสวยงามของบรรยากาศวันที่หมอกลงหน้าหนาว <laughs> หน้าหนาวจะเห็นงูมองเห็นโขดหินโขดทราย เนินทรายนู้นนิดนึง หมอกลงเต็มเลย ก็การขับขี่ก็ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ เนื่องจากทัศนวิสัยในการมองก็ไม่ค่อยได้มองได้ไกลเท่าไหร่นะครับ ชุ่มเย็น ชุ่มเย็น มองเข้าไปในหมู่บ้านก็ หมอกลง ดูผ่านท้องถนนไปจะเห็นหมอกเต็มเลยครับ เป็นบรรยากาศที่ชุ่มชื่นสวยงามอีกบรรยากาศหนึ่งครับ ก็เข้ามายังบริเวณหน้าวัดท้องทุ่งนาหน้าวัดก็จะเห็นเป็นหมอก วันนี้ก็มีหมอกลงอีกเช่นเคย หมอกเต็ม สวยงาม สวยงาม ดวงอาทิตย์ไม่เห็นแล้ว ปกติจะต้องเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นมา วันนี้ไม่เห็นเลย ผ่านเข้ามาในวัดก็มีเด็กวัดรอรับกันแล้ว เด็กวัดรอรับหลวงปู่แล้ว <laughs> ช่วงเช้าเปิดให้เขาออกมาได้สัมผัสกับบรรยากาศด้านนอก เขาก็มานั่งเล่น รอหลวงปู่กันอยู่ตรงนี้ น้องเล็กสีสี ขวานฟ้าหน้าดำ <laughs> ออกมานั่งเล่นกันแล้ว บรรยากาศดีๆ ณ กระท่อมปลายนา กระท่อมปลายนา กระท่อมไม้ไผ่ สวยงามยามเช้า ทุกๆ โอกาส ทุกๆ เวลาก็งาม งดงามตามธรรมชาติ เป็นวิถีชีวิตของชนบท ในช่วงฤดูหนาวอากาศจะเย็นสบาย เย็นสบายสบาย น้องเหมียวน้องไก่วิ่งเล่นกันสนุกสนาน ครับเช้านี้ก็ขอนำบรรยากาศ อันร่มเย็นชุ่มชื่น ให้กับทุกท่านได้ดูได้ชมกันไว้เพียงเท่านี้นะขออนุโมทนากับศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านที่ ติดตามชมคลิปของหลวงปู่ด้วยดีตลอดมาและตลอดไปขอจงพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจปรารถนาที่ใดก็ขอให้ได้ทุกความมุ่งมั่นปรารถนา ทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ แมวเหมียวนอนอยู่ก็มีเหรอ ใครยังไม่ตื่นก็มีหนาวใช่ไหมลูก หนาว หนาวหนาวหนาวนั่งอยู่ในบ้านก็มี นั่งอยู่ในบ้านก็มี อยู่ในที่นอนก็มีแล้วลูกเหรอ อยู่ทางนี้อีกหลายเหมียวเลย นี่หลายเหมียวเลย นอนในที่นอนเหรอโอ้นอนในกล่องนี่ก็มี นอนในกล่อง ยังไม่ตื่น ยังไม่ลุกใครเนี่ยเท้าเล็ก เท้าเล็กกับซับมณีซับ บนนี้ก็มีบนนี้ก็มี ข้างล่างนี้ก็มีข้างล่างนี้ก็มี <laughs> อยู่กันตรงนี้ อ่ะใครอยู่ในบ้านนั้นนะ ใครกำลังออกมาจากบ้านนี่ <laughs> ออกมาจากบ้านแล้วลูก อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านกัน อยู่ในบ้านกัน รอสักครู่รอสักครู่รอสักครู่นะลูกนะเดี๋ยวได้กินอาหารกันครับ เดี๋ยวได้กินอาหารกันรอแป๊บหนึ่งหลวงปู่กำลังกลับมาลูกนะ ครับก็ เอาไว้เท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปต่อไปโชคดีมีสุขสาธุ น้องน้ำเหมียวเรากินข้าวกันแล้วเรากินข้าวกันแล้ว <laughs> เรากินข้าวกันแล้ว น้องส้มลิมเรากินข้าวแล้วส้มลิม ส้มลิมตื่นมาแต่งตัวอยู่เลยแต่งตัวอยู่เลย เมื่อเช้ากินแล้วกินอาหารเม็ดไปแล้วเนาะ กินอาหารเม็ดไปแล้ว เด็กน้อยก็กินอาหารไปบ้างแล้ว เด็กน้อยกินอาหารไปบ้างแล้วเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่งก่อนรอแป๊บหนึ่งก่อน ไก่ขันโอ้โหโอ้โหโอ้